ของท่านเหตุที่เกิดเมื่อวานนี้เกิดขึ้นยังไงครับ
ครับเหตุเมื่อวานนี้ประมาณเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเนี่ยประมาณว่า มี ชาวบ้านเข้ามาและมาในลักษณะเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินของทางราชการ นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะพูดคุย แต่ ไปจับใจความที่แกคุยไม่ได้นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมี อาการทางจิต ซึ่งจากการสอบถามญาติพี่น้องทางสามีและก็บุตรแล้วเนี่ยคือ ตัวพี่สาวแกที่คนที่เข้ามาเองเนี่ย เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับแล้วไปเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ Chiang Mai มาแล้ว แล้ว แกไม่ยอมทานยา ไม่ยอมทานยาแล้วทีนี้ก็มีความเครียดในเรื่องของเงิน ซึ่งตัวบุตรชาย มีความประสงค์จะบวช แล้วไปขอเงินกับแม่ ประมาณ 10,000 บาท ทางแม่ปฏิเสธ ไม่ให้เงิน ทีนี้ก็บุตรชายก็คงจะไปขอกับพ่อ ทางพ่อ ยินยอมที่จะให้ลูกไปบวชก็ ให้เงินลูกไป พอความทราบถึงตัวแม่เองก็คงคิดเรื่องของเสียดายเงิน แล้วก็ประกอบกับไม่ทราบว่าแกไปได้ข้อมูลมาจากทางไหนว่าสอบถามจากคนงานที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เจ้าตัวเขาทำเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ คนงานที่ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ในขณะเกิดเหตุเนี่ยเขา บอกว่า เขาพูดเองเออเองว่าทางอบตเนี่ยเป็น เหมือนกับมาหลอกลวงเอาเงินลูกชายแกเพื่อจะไปเข้าไปบวชไปการเรี่ยไรเงิน 10,000 บาทเพื่อจะเอาไปบวช แต่ทางในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางอบต.น้ำจำไม่มีโครงการในลักษณะเช่นนี้นะครับน่าจะเป็นจากที่อื่น ซึ่งเจ้าตัวทางสามีเองก็ยอมรับว่าให้เงินลูกไปจริง ก็น่าจะหยิบเงินในกระเป๋ากัน ทางสามีภรรยาคงจะใช้เงินร่วมกระเป๋าเดียวกันแหละทีนี้เงินหายไป10,000นี่แกก็เลยเครียดนะครับ แกเข้าใจมาว่าเป็นอบต.นี่ไปหลอกลวงเอาเงินแกมา10,000แกก็เลยตามมาเอาจะเอาเงินคืน
อ๋อครับผมครับ
<laughs> ก็คงเป็นประมาณนี้ที่สรุปจากรวบรวมข้อมูลจากคนที่อยู่ใกล้ชิดนั่นนะครับ ก็มีโต๊ะของพนักงานมีเก้าอี้นั่ง แล้วก็มี ทรัพย์สินอีกนิดหน่อยนะแล้วก็ทาง ลูกชาย ไอ้พี่สาวแกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ก็เข้ามา เจรจายอมความกับทางอบต.ยอมรับว่าจะชดใช้ ทรัพย์สินของทางราชการให้ นะครับทางนิติกรแล้วก็ทางรองนายกซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายก ก็ไปดำเนินการทีแรกว่าจะไปแจ้งความ แต่ทีนี้พอเขาแสดงตัวว่าเขามีบัตรประจำตัวผู้ป่วยจิตเวช ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำให้ยินยอมยอมความกันแล้วก็ให้ชดใช้ทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็ทำบันทึกลงบันทึกประจำวันไว้ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นห่วง ในเรื่องนี้นะเพราะว่าเมื่อวานนี้พระนายกอยู่ที่ต่างจังหวัด นายกก็ได้ข่าวจากเจ้าหน้าที่ไลน์เข้าไป นายกก็แจ้งเข้ามาว่าให้ ติดตามตัวมาก่อน เพื่อหาข้อเท็จจริงเพื่อหาจับตัวไว้ก่อนเพื่อสอบสวนนายกก็ยังไม่ได้ รู้จัก ยังไม่ทราบข้อมูลเบื้องต้น ว่าบุคคลคนนี้มาจากไหนเมื่อไหร่ แต่พอดีนะนายกก็สอบถามไปยัง รองนายก สอบถามทางโทรศัพท์ เขาว่าเขาเป็นคนจิตเวช เกี่ยวกับผิดปกติ สุขภาพจิตตามที่ท่านปลัดได้ชี้แจงไป ก็อย่างนั้นก็ถ้าเราก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเขายอมรับใช้อะไรเราก็ คุยกันเขาก็เข้าใจแต่ว่าเราก็ควรจะ ทางฝ่ายปกครองเขาอะไรพวกนั้นเขาต้องจะไปสอบ ไอ้บุคคลคนนี้ที่เข้ามาอยู่ในบ้านนั้นน่ะ จะเป็นยังไงแล้วก็ไปรักษาให้ดีอย่าไปปล่อยเพ่นพ่านอย่างนี้ก็นายกก็เป็นห่วงเพราะมันเกี่ยวกับราษฎรของนายกที่กำลังดูแลเขาอยู่ ที่จะต้องรับผิดชอบในเขตตำบลเราอยู่นะ นายกให้ข้อมูลแค่นี้ครับ
อ๋อ
แต่กระจกไปเอา
แต่กระจกเขาไปเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เอาไปขวางแล้วเนาะ กับนี่นี่ ตอนนี้
เออ บอกเราบอกกัน
แล้วตอน
คนอะไร
ครับ
นี่ถึงให้
แล้วหันเขาเข้ามาตอนนั้นเป็นไงครับ
เขาก็อู้เขาบนขึ้นมาคนเดียวเขาบ่งูเขากำผ้าขึ้นมา
ครับ
เขาก็ถามเขาดีๆแต่เขา บ่ฟังสักอย่างอ่ะ
ครับ เพราะเขาฟันด้วยเขาก็จะได้ครับ
ก็โมคุยกันสามพี่น้องกันอยู่เนี่ยแล้วก็นี่เขาฟันลงเนี่ย
ครับ
ต้มเลย
วิ่งกันเลย
อย่าวิ่งแต่ก็บ่ได้คือว่าเขาจะขึ้นไปบนต้องกันเขาว่าเขาจะขึ้นไปหานายก
อ๋อครับ
ปลัดบอกว่าเขาบ่อยู่นี่แน่ เนี่ยแล้วเขาบนลุงว่ามาฟัน
อืม
โต๊ะสีผ้า
เออ
หาแค่คือมือเดียวนะ ขี่ขึ้นไปบนเลยอ่ะ ฟันโตสองกำฟันหน้าสิงฟันไม่เพิ่งเห็นเอายิบวางบ่ได้ นี่นั่นแหละมันวีไปแล้ว ฟันหัวมัน ตีแล้ว แล้วแกก็ไปทำลายตีเสาธงลงหมดเลย โอ้โหลงหมดเลย
เขาว่านะจะไป
ไปดม
ครับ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 
อบตดอนมูลเพราะว่าเขามีจัดงานบวชอย่างไง
อ๋อ อืม
เขาว่า
งาน
เมียเขาว่าอัน
บวชวันที่2 ที่3 เนี่ย
อบตจุ
อืม
ลูกเปิ้นไปบวช
อืม
เขาก็
ก็เลย
เล่นเกมเล่น
จะพี่
เข้า
อย่างพวก
ก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นอบตก็เลยขี่เข้ามานี่เลย
นั่นน่ะแม่นน่ะ
นั่นแหละ
ประมาณนี้นะที่เขาว่ากันเนี่ยนะ
อ๋อครับที่เขาว่ากันนะอ๋อครับ
เออ
ครับครับ ก็บอกวันนี้ ไปออกจากนี่ไป10 นาทีนะนอนนู้นนี่โทรห้อง
อืมครับ
แต่ ญาติเขาก็ยอมชดใช้การเสียหายให้ละ
อืมครับครับ
ก็แต่ว่า ไป
ถามแล้วลูกเขาก็ไม่ได้อยู่กับกัน
แจ้งความที่โรงพักเนาะโรงพักเขาห้องลูกกับห้องผัวเขาไง กับ เขายอมชดใช้การเสียหายก็จบบ่มีอย่างกัน